อันนี้วันนี้ลงสำรวจนะคะ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะท่านผู้ชม อันนี้เรามาอยู่ปรางที่3นะคะ เป็นปราง องค์ที่3ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะคะ ในยุคโบราณนี่ใหญ่มากเลย โอ้นี่กรอบบานประตูนี้ ละเอียดมากเลยนะคะ อันนี้เป็น ช้าง แล้วก็ นี่ เป็นยุค เก่าแก่นะคะก็ศิลปะของการทำกรอบประตูก็จะ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะคะ